覚えてないこともたくさんあったけど、きっとずっと変わらないものがあることを教えてくれたあなたは、消える消えるシルエット守り続けよう。そしたらいつの日にか何もかもを笑えるさ。ひらりとひらりと待ってるこの葉が飛んでゆく。
สวัสดีครับชาว Seven Knights 2ทุกคนเลยนะครับผมก็วันนี้กับพวกผมbigYOU นะครับซึ่งเราก็จะพาทุกคนผมมาเล่นกับผม ดันเขาวงกตที่เข้ามาใหม่นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะคือผมเองก็จะเล่นเป็นแนวทางแล้วกันที่จะให้ทุกคนได้ดูคลิปนี้แล้วก็ได้ใช้เรียกว่ามันสมองนิดหน่อยนะครับผมในการปรับจูนทีมนะครับผมว่าผมเล่นใช้ทีมแบบไหนผ่านนะแต่ผมเองก็จะเข้าไปดูแล้วกันก่อนที่จะเข้าดูครับมันก็จะมีอยู่1ขั้นมี5ด่านแล้วก็2ขั้นมีอีก5ด่านรวมกันก็ประมาณ10ด่านนะครับที่เราจะเล่นได้ผ่านนะแล้วก็ของรางวัลก็จะ เป็นข้างล่างนะผมมีเศษสีขาวแล้วก็เศษสีเขียวนะครับมีอยู่2อันนะ2ด่านถามว่าต่างกันไหมต่างกันครับถ้าเราเล่นด่านแต่ด่านผ่านมันก็จะให้ตามจำนวนที่ไม่เหมือนกันโอเค
あら、
มาตรงนี้ครับมาตรงที่ทั่วไปนะมันก็จะมีเอาไว้ให้แลกนะครับผม
アイテムを交換しないといけないわ。少し見ていきませんか？
ถ้าแลกหมดใช่ไหมประมาณ 2,000 Moonstone เลยนะก็ถือว่าให้เยอะครับแต่ต้องเล่นเคลียร์ให้หมดเลยนะ1 ถึง 10นะครับซึ่งผมไม่แนะนำครับถ้าเป็นไปได้ผมแนะนำว่าให้เคลียร์ประมาณสัก ชั้น1ถึงชั้น5ดีกว่า พอนะครับเพราะว่ามันให้เยอะจริง ชั้น1ถึงชั้น5มันได้ประมาณไหนเหรอน่าจะประมาณ 1,000 โลนึงอะถึงได้เลยครับ ถึงได้แล้วก็ถ้าเป็นสีเขียวใช่ไหมเศษสีเขียวก็จะได้เป็น พวกนี้นะซึ่งผมแนะนำว่าให้แลกแผนที่เขียวดีกว่ามันดูคุ้มสุดแล้วแลกอื่นมันดูไม่ค่อยคุ้มอ่ะถือว่าเฉยๆมากสำหรับผมนะ โอเคครับเดี๋ยวเรา จะพาทุกคนผมมาดูนะครับทีมที่ผมจะใช้นะแล้วก็ ดันที่ผมจะเจอนะว่าผมเจอดันอะไรยังไงนะ โอเค <coughs> โอเค มาตรงที่เขาวงกต ตรงนี้ผมก็จะพาทุกคนมาเล่นผมชั้น8กันนะชั้น8ผมคิดว่าน่าจะที่สุดของผมแล้ว ชั้น9ผมไม่ไหวครับ damage ของพวกตัวนี้คือแบบมันเยอะเกินไปครับมีทั้งไฟช็อต damage แรงอึดเกินแบบนู่นนี่นั่นแบบมีสัตว์เลี้ยงด้วยโอ้โหเกินไปรับไม่ได้ต้องโดน ผมฝากถึง dev หน่อยนะครับถ้า dev อยากจะเรียกว่าเห็นใจพวกผมนะก็ช่วยปรับใหม่สักนิดนึง <laughs> ผมไม่ไหวจริงยอมแพ้นะมันหนักหน่วงเกินไปนะผมได้แค่ชั้น8อะแล้วเพื่อนๆทุกคนที่เรียกว่าแบบ ค่าพลังที่ codex น้อยกว่าเนี่ยแล้วแบบ เวลตัวละครก็ไม่สูงมากสัตว์เลี้ยงแดงก็แทบจะไม่มีก็ถือว่าเหนื่อยนะแต่ ผมแนะนำว่าให้เคลียร์สักชั้น5ดีกว่า พอละ สำหรับคนที่แบบเขาเรียกไงค่าพลังไม่เท่าผมนะ ผมแนะนำว่าชั้น 5 พอ เพราะว่าผมเล่นแล้วแบบมันเหนื่อยอ่ะแค่ชั้น 5 แบบมันก็มีแบบ ผมก็เริ่มแบบตัวละครมันก็เริ่มเลื่อนลดแล้วอ่ะ โอเคนะ ผมเองก็จะไม่อยากอะไรมากนะครับ แต่ผมเองก็จะลองเท่าที่ไหวแล้วกันนะ ผมเองก็จะมาใช้ทีมแบบนี้ในการเล่นนะ ผมเป็นคาม่ากับแทโอจูจู แล้วก็ลีนนะผมคาม่าผมจะเอาไปโดดถ่วงนะครับผม แล้วก็จะมีจังหวะที่ผมจะกดสัตว์เลี้ยงช่วงต้นเลยนะ กดเพื่อ buff อมตะในการยื้อ หลังจากนั้นคือผมจะใช้แทโอในการเก็บเกรด awake ให้ไวที่สุดนะครับผม นั่นแหละ เพราะว่ากลางโดมแทโอคือมันจะ slow มาก ลดเกราะ ลดความเร็วโจมตี นั่นแหละ แล้วก็จูจูผมก็จะเอามาเสกแกะนะ เพื่อให้มอนมันเป็นแกะ เวลาเขาเรียกในเวลานั้นเพื่อที่จะทำ damage นะ แล้วก็ลินก็จะเอามาใบ้ทำ damage ด้วย ตัว damage สำคัญเลยคือลินครับ ส่วนตัวที่จะทำเขาเรียกไงทำ combo ต่อได้คือจูจูนะ ส่วนแทโอคือไม่มีอะไรมาก ทำไมก็ได้กลางโดมให้ได้พอ ไม่เอาอะไรมาก ส่วนของเป็นแบบนี้เลยครับ ใส่เป็นแทโอเล่นเกรด3เลยนะ ส่วนจูจูกับลินใช้เป็น2ลบ3ลบ cooldown นะครับผม ของรักก็ประมาณนี้ เน้นโจมตีต่อเนื่องเข้าไว้ แล้วก็คาม่าต้องยืนให้นานที่สุดเท่าที่ทำได้ ส่วนรูปแบบผมใช้เป็น รูปแบบโจมนะ แล้วก็ผมใช้มาสเป็นกึ่งถึกกึ่ง damage นะ ถ้าผมใช้เป็น ถึกเกินไปมันก็จะไม่มี damage แต่ถ้าผมใช้ damage แรงเกินไปมันก็บางเกินไป ผมก็แบบปรับมาสให้มันแบบกึ่งกึ่งถึกกึ่ง damage ดีกว่า มันได้สมดุลนะ แล้วก็ของผมเป็นคาม่าอึดเลยนะผ้าป้องกัน ส่วนไทโอก็ใช้เป็นความเร็วนะครับ ส่วน จูจูผมก็ใช้เป็นเซตเพิ่ม skill 2ลด cooldown นะครับผม2ไม่ใช่ผมใช้เพิ่ม skill 3ลด cooldown 2นะครับผมลินผมใช้เป็น2 2 3ลด cooldown แล้วก็2ความเร็วนะ ประมาณนี้ครับ เวลแค่40นะ ถ้าเวลสัก50นี่ น่าจะทำอะไรได้มากกว่านี้นะ แต่ก็ถือว่าทำเท่าที่ไหวแล้วกัน อย่าฝืนตัวเอง สำหรับพวกดันพวกนี้ ผมแนะนำทุกคนว่าให้ทำเท่าที่ไหวนะ ขึ้นเท่าที่ไหวครับ เพราะว่าคนที่แบบจะจบได้นี่ codex ต้องประมาณ 4,000 นะคำพูดของผมนี่น่าจะเชื่อถือได้นะครับผม codex 4,100 1,200 เนี่ยน่าจะพอจบได้ แล้วก็อยู่ที่ step ด้วยว่าผมจะทำได้มากน้อยแค่ไหนนะโอเคเดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูกันในเกมดีกว่านะครับไปก็สำหรับคลิปนี้ครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้ไปมั่งนะครับผมเองก็น่าจะ soft ลงแล้วตอนนี้นะก็ถือว่าอาการดีขึ้นแล้วครับ ตอนนี้นะ โอเค เดี๋ยวพาดูกันในเกมครับไปเพื่อการไม่เสียเวลาครับไป let's go
愚かな。
鍛錬が足りないな。
楽しかったわ。
天に代わって罰を下しましょう。
この刃で敵を切り伏せる。
魂をねじ曲げてやる。天に代わって罰を下しましょう。
この刃で敵を切り伏せる。この刃で敵を切り伏せる。
天に代わって罰を下しましょう。
彼岸の光よ。
天に代わって罰を下しましょう。魂をねじ曲げてやる。天に代わって罰を下しましょう。
この刃で敵を切り伏せる。
魂をねじ曲げてやる。天に代わって罰を下しましょう。
この刃で敵を切り伏せる。
天に代わって罰を
この刃で敵を切り伏せる。
ねじ曲げてやる。
彼岸の光よ。この刃で敵を切り伏せる。
魂をねじ曲げてやる。天に代わって罰を
この刃で敵を切り伏せる。